วันก่อนที่เคยทำคลิปนะครับว่ายืมรถคุณพ่อมาขับ แล้วมันมีไฟเผาหัวขึ้นมานะครับคันนั้นเป็นดีเซลรุ่นเก่า แต่คันนี้เป็น Fortuner จี อาร์ Sport รุ่นใหม่นะครับ เป็นดีเซลรุ่นใหม่แล้วเป็น Common Rail Diesel Direct Injection นะครับ ที่เรามีตั้งแต่ปี สองพันสอง ตั้งแต่ ดี โฟร์ ดี เป็นต้นมานะครับอ่ะเรามาดูกันว่าจะมีไฟเผาหัวไหม ลองดูกดปุ่ม power นะครับ หรือกดปุ่ม start สองครั้งไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ มีไหม เอามี มีขึ้นมาแว็บหนึ่งเมื่อกี้ ดูดีๆดูดีๆเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ซูมซูมมี มี แต่มันขึ้นมาแค่แว็บเดียว แว็บเดียว ปึ้ง เห็นไหม ดับไปแล้ว เห็นไหมครับ มีนะครับ มีนะครับ แล้วเทคนิคการสตาร์ทรถต้องทำยังไง ถ้ารีบๆก็เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย แต่ถ้าไม่รีบ แนะนำว่าให้กดปุ่มสตาร์ทสองครั้งก่อน ให้ไฟหน้าปัดมันดับให้หมดก่อน ปึ้ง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 นี่เป็นการเช็คระบบนะครับ แล้วค่อยเหยียบเบรกกดสตาร์ท